สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผม ซี จี ไอ เอส ครับผม
สวัสดีครับผมบัสซุปเปอร์บัสนะครับ
ครับผมอีกทีเอ่อ <laughs> บูมบุรพาครับผู้ดำเนินรายการด้วยวันนี้
สวัสดีค่ะปายปายพีพีค่ะ
ครับแล้วก็วันนี้พวกเราทั้งสี่คนนะครับจะมาจัดเอ่อ tier list ทีมที่อยู่ในรายการ VCT Pacific ครับผมแล้วก็ทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่หกเมษายนเป็นต้นไปฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาจัด tier list กันเลยดีกว่า
เรามาจัด tier list กันเลย
ระดับ S ไม่ต้องพูดว่าใคร
ว่าแต่มันอยู่ไหนนะ
ฮะ
ไอทีมทั้งหลายเนี่ย
อ๋อต้องอ๋อต้องออก
อ๋อ
อ่าทีมแรก
ทีมแรก
อ่ะให้น้องปาย
อาร์คิว
อาร์คิว
ก่อนเลยอ่ะน้องปายเอาว่าไงไม่ลองลองดู
อุ้ย อ๋อเลย
ดูจากรูปก่อนหนูไม่รู้ใช่ไหมว่ามันยังไง
หนูไม่รู้ค่ะ
อ่ะ
ทีม อาร์ อาร์ คิว เป็นตัวแทนของ
อินโด
อินโด
อินโดนีเซีย
อ่ะ
อ่า
ให้ไหนให้ไหน
คือหนูหนูตอนนี้หนูให้
ให้หนูเลือก
A เพราะว่ามันสีเดียวกับ A
วะ
แต่ว่าหนูให้ B แล้วกัน
อ่ะอากากาอากาเคยเคยเคยพบปะมาอยู่แล้ว
อ่าก็มาอ่าอ่าเออเคยพบปะมา
อืมผมคิดว่าน่าจะ น่าจะ
อ่ะนี่แหละ
อ้าว
ทำไมอ่ะไม่ไม่อ่าฟังก่อน
อ่า
อ่ะฟังแต่อยู่นี่
ดิอ่า
ผมว่าน่าจะมามืดนะ
ก่อน
มามืดเลยเหรอ
อุ้ยมามืดเลยเหรอโอเคเพราะว่าเพราะว่าอะไร
ไอ้รอบที่แล้วอ่ะ ก่อนที่มันคัดเข้า Masters อ่ะ
อืม
มันเกือบตบเจนจีนะ
อ
ถ้ามันตืบเจนจีนี่คือมันไปแทนนั้นอ่ะ
ม
นี่คือรองแชมป์นะถ้างั้นอ่ะ ถูกต้องไหม
ครับผม
มันว่ากันอย่างนั้นเลยเหรอวะ
<laughs> ทีมต่อไป
อันนี้คือ
ให้มามืดไหมเพราะว่ามันสูสีกับเจนจีมีมี
เลย
อ่าเออเออใช่ใช่ใช่เออโอเคโอเค
เหตุผลที่ดี
จี อี ได้เป็นเอ้ย
เฮ้ย
โลโก้โลโก้แปลกๆอะ
กลับด้าน
โลโก้แปลกๆอะ
กับหัวพี่กับหัว
ก็ จี อี น้องปายรู้จักไหมอะ
เห็นในการ์ดค่ะการ์ดสวยดีมันเป็นรูปหมี
อ่า
แต่ไม่รู้จักใช่ป่ะมันเป็นรูปอะไร
ใช่เหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงก่อน
สักอย่างอ๋อไม่ใช่มันเหมือนมันเหมือนทีมฟุตบอลน่ะหมายถึงว่าแบบ
เอาเอาคนอื่นดีกว่า
รูป
<laughs> อ่าที่ไหนน้องน้องไปเลือก
อันนี้อันนี้สุด
หนูให้อยู่ C ค่ะ
อ่ากาอาทิกา
มาเอาเอาซุปเปอร์บัสด้วยดิอ่าบัสก่อนเลย
อาบัตอาบัต
กูเหรอ
อืม
กูให้อยู่ประมาณดีนั่น
โอ้ย
จริง
อ่ะกลางๆแล้วกัน
สี่ครึ่งอ่ะสี่สี่ครึ่งเออ
อ่ะกลางๆนี่ไหม
อ่าตีครึ่งตีครึ่ง
สี่ครึ่งอ่ะสี่ครึ่ง
แล้วก็ประมาณนี้สำหรับ global ไม่มีเหตุผลที่ดี
อยู่ตรงนั้น
อ่าไม่
line up line up เขาไม่ค่อยลงตัว
เออแล้วไม่ค่อยลงตัวจริงๆ
ใช่ ได้
อืมอืออีก
จริงค่ะ
รู้
ไม่รู้ก็รู้มาอีก
<laughs> อืออีก
เออใช่มันเปลี่ยนมาสอง line up แล้วมันดู
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะจริง
อ่า
อ่าโอเค
ได้
ทีมต่อไปอ่ะเร็วจัง
รู้ด้วยซ้ำ
อืม
เป็น ดี อาร์เอ็กซ์
เดียเดียเอ็ก
อันนี้มันค่อน
โอ้โห
ไอ้ก้าอ่าก้าอ่า
ข้าง อ่ะอันนี้นี่นี่นี่
กูมันมีมาตรฐานนะ
หนูอีกแล้ว
ตัวยงตัวยงก่อน
อ่า
B
โอ้โห หนูหนูรู้ไหมเนี่ย
ราชาอะไรมันลังเลยน่ะ
หนูรู้ไหมเนี่ย
หนูหนูเคย
ทำไมถึงให้บี
เพราะว่าหนูเคยได้ยินชื่อ
ได้ยินชื่อชื่อบอล
บ่อย
ชื่อ
ชื่อบ่อย
บอย
บอย
บ่อยได้ยินบ่อย
บอลเฮีย
อ๋อแล้วบ่อยมีมีแบบมีคนที่ชอบไหมแบบว่าแบบนักแข่งอะไรเงี้ยในทีมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลยได้ชื่อได้ยินชื่อบ่อยเฉย
อ่ะ
ก็เลยเอาไปบี
แล้วพี่คิดว่าอยู่ไหนแบบความจริงแล้วมันควร
อ่ะ
จริงๆแล้วทีมเนี้ยแชมป์ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แชมป์เก่ารองแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว
อืม
ควร A
ใช่มันควรจะอยู่
เออ
อืม
ไม่ A ก็ S
ควร A
อืม
ไม่ A ก็ S
อ่ะก็
แล้ว ผมว่าตอนนี้น่าจะเป็น กึ่งกึ่ง S ละกันเออดาวรุ่งเออ
ไงบวกอ่ะ
เราเราก็ต้องแบบว่า
เออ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  A บวก
ทุกคน
A บวก
เอออาจจะแบบกลาง
อยู่กลางหมดเลย
A บวก A บวก
ไม่กลางไงนี่มืดมืดมืดมาเลยอ่ะ
อืม
อ่าอ่าอ่า
อืมอืม
โอ้โหอันนี้เก่งอ่ะหนู
เฮ้ยอันนี้หนูรู้
ทีมซีเคท
รู้
ทีม Secret ก็อยู่ Dark Horse ไปเพราะว่าแบบ
ให้เขาพูด ก่อน
Secret เนี่ย หนูรู้แค่รู้ว่าชื่อทีมชื่ออะไรเฉย
อาก้าเฮ้ยเก่งนะ
เก่งเก่ง
แต่ว่าอายุค่อนข้างเยอะ
ไม่คนอายุเยอะไปแล้ว
ไม่ เออ ไม่มีอีกคนนึง
ยังอยู่เจ
แต่มีคนหนึ่งพี่แวด
เออมันอยู่ไง
แต่พี่แวดแบบ
การพอแมนเยี่ยม
ประมาณ
สถานีแม่ว่าไงเออเก่ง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 
เฮ้ยไม่ผมว่า A ผมว่า A
เฮ้ยเอเลยนะ
กูให้บีว่ะถ้าเกิดวัดจากผล
จริงเหรอ
อ่านเนี่ยถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมันก็ต้องอยู่แถวๆนี้แหละ
งาน
อ่าก็
พวกมามืดไปเลยดีกว่าป่ะ
เฮ้ย
อืมมามืดอืม
จริงเหรอ
เฮ้ยคิกออฟมันโหดอยู่นะ
มันเก่ง
มันทำกู
ไม่มืดไม่มืดไม่มืด
อ่าเข้าใจ
อ่า
ไม่มืดไม่มืดโอ้โห
ไม่รู้
อันนี้เมื่อปีที่แล้วศูนย์สิบศูนย์เก้าหรือศูนย์สิบนะ
อืม ตอนนี้ก็ยังไม่ชนะเลยเนี่ย
ใช่
อ๋อ
ก็คือเป็นทีมที่เขาไม่ชนะใครเลยแล้วก็เปลี่ยน
ค่ะ
line-up มาด้วยน้องไป
ดีค่ะเนี่ยมันเข้ากันด้วยสิ
อันนี้เหรอ
โอเค
ใช่
คือเรา
ไม่ไม่ต้องคิดนานเฮ้ย
เฮ้ย
คนญี่ปุ่นเขาแฟนคลับเยอะนะมึง
อืมจริง เฮ้ย
เอออันนี้แหละ ทีมต่อไปเลย
เอ้ย
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีคนไทย
อ่า อืม
อืม
รู้ใช่ไหมใคร
รู้รู้ค่ะ
ชื่อ
สแกรี่
โอเค
อ
อ่าน้องไปจัดไหน
ื
อ่า
ม
อ่าอยู่
พูดดีๆนะพูดดีๆนะบอกก่อนนะโดนนะ
มันซื้อประเทศได้นะตอนเนี้ย มันซื้อประเทศได้นะบอกก่อน
เอ
เอ้เหรอ
เออเออประมาณเอเพราะว่า
ยังไงยังไง
ไม่ผมว่าเทียบกับ Secret ว่ะสำหรับผมนะถ้าถ้าเขาเปลี่ยนแบบว่า วิธีการเล่น
ไอ้กูขอเลือกบ้างอ่ะนี่แหละ
เซอ่าโอเค
กูขอเรื่องมาเลย
อ่ะเอามึงเอา
เออ
ไหนขอฟังความคิดเห็นของแต่ละคนหน่อยดิ
เอ้าก็กูเลือก B นี่ไง
ไม่เพราะว่าเขาเปลี่ยนวิธีการเล่นไงแล้วเราเขาอาจจะมี
ไม่ไม่ไม่ อ่าเปลี่ยนวิธีการเล่นคือเปลี่ยน
ไม่เปลี่ยน line-up ด้วย
เซอร์ไพรส์ เออเปลี่ยน line-up ด้วยเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
กูยังให้แค่ B ก่อนเพราะยังไม่พร้อม
อืม
อืม
เทียบกับทีมอื่นเขาพร้อมแล้ว
แล้วเยก็อยู่ดี
ภาพหลอนอีก
ภาพหลอนนี่เกิดภาพหลอนในดวงตา
อืม อืม
มันรักษายากกันนะ
เออดีแล้วกัน ดีก่อนดีก่อนดีก่อนอืม
บีเหรอ อ่าอย่างนี้ดีกว่า
อ่า
ก็คือกลางๆคือกลางๆเซต้า
โอ้เก่งนะนี่ทีมนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งทีมจากญี่ปุ่นที่ฟอร์มคนละเรื่องกับ
อืม
อีกญี่ปุ่นเอ้ยนี่ line-up ยังญี่ปุ่นอยู่ไหม
ญี่
มีญี่ปุ่นกับเกาหลีด้วย
ญี่ปุ่นเกาหลี
อ๋อโอเคอันนี้แต่ญี่ปุ่นล้วนใช่ป่ะเซต้าเก่งอันนี้เก่งเลย
ใช่ ใช่ ผมว่าให้เก่งให้เอว่ะ
ผมว่าเออให้เอให้เอเซต้า
สำหรับผมอ่ะ
ใช่เก่งเก่ง
อืม เอ
เยี่ยม
เออเซต้าเก่งฟอร์มแต่คือแบบว่าเออ
แบบว่ามาตรฐานเขาสูง
อืม
ไม่คือคือมาตรฐานเขาอะ ได้ไปแข่งแบบว่า งานต่างประเทศแทบทุกงานนะแต่คือแบบว่า
อืมอืม ยังยังยัง
แต่พอไปต่างประเทศแล้วฟอร์มไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายขนาดนั้นก็
อืม ใช่
แต่ในโซนเขาเอาอยู่
อืมมีมาตรฐานแล้วกัน
หืม ไอ้นี่โหดเลย
นี่ โหดเลย
โหดโหด
สายา player นะ
ผมว่า S tier ว่ะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันแซงคนอื่นไปได้ไงวะ
เฮ้ย A ไม่ผมให้ A บวก A บวกเออ A บวกทีวัน
A บวก A บวก สำหรับผมอะ A บวกเลย
โอเครู้
บวกหนึ่งค่ะ
เอคูเลตพี่ชายของเจสัน
บวก
อ๋
เออ
คือ
อ
คือมันค่อนข้างไปแบบพิสูจน์ตัวเองได้ดีนะ
จริง
เอ็กคูเรตสำหรับเอ็กคูเรต
โอเค
เล่นได้ดีเยี่ยม
แล้วก็คนในทีมก็แบบ step up กันเยอะ เล่นดีเล่นดี
คาเป้
อืม
เยี่ยมคาเป้เรียนไปเฮ้ย
ครับเป๋
อุ้ย
โอ้โห
เอาไปนู่นเลยนู่น ข้างบนเลยนู่นอ่ะ
ให้ให้กล้าวางเลยดีกว่าให้
โอ้โอ้โอ้
อ่า
กล้าวางเลยดีกว่า
โอ้โอ้นี่เลยนี่เลย
เอาดิ
เฮ้
นี่นี่เออ
ย
ไอ้ยี่สูงจัด
อันนี้อันนี้คืออวย
ไม่แต่
อ๋อเฮ้ยแต่โหด
แต่ตั้งแต่เสียน้องจริงไปนี่คือ เหี่ยวเหมือนกันนะ
ไม่เสียเสีย
ตอนแรกเสียจริงอะไม่ตอนแรกเสียจริงอยู่แถวนี้
อ่า
เสียกล้าไปแม่งอยู่นี่
เอาดิ เออ
จริง
อันนี้จริง
แม่งขาดไม่ได้
ไม่คือคนที่จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวอะมึงต้องเป็นมึงเลี้ยงพวกกูแล้ว
เก่งเก่ง
S เลย S S
ไม่ S S tier
โอ้โห อันนี้มัน
โห เก่งเกินไปอ่ะเออ
มันก็ เนี่ยมันไม่ต้องคิดนานนะครับคือทุกคน
อืม จริงจริง
อันนี้อาจจะไม่สำหรับกูนะไม่ไม่ได้โดดเด่น
อ่า
เท็กเจอร์เด่นมาคนนึงแต่ทีมเวิร์กเขาโหดมากเยี่ยมเลย
เหรอ
อืม
วิ่งมันได้ลองไปยิง
เออเนี่ยแหละ
โอเค
มันมีคนซ้อนคนคนช่วยคน support ตลอดนะ
โหด คือเล่นดีอ่ะคือเล่นดีอ่ะ
อืม
คือมีมั่วๆอยู่แค่ไม่กี่คนอ่ะมีที่มีที่ออแบบเดินเดินมั่วแต่ฆ่าได้
อืม อืมจริง
ขาได้
เออฆ่าได้
มันเป็นหน้าที่ของมัน
เห็นด้วยครับ
ตำแหน่งของมัน
เห็นด้วยทุกประการ
นี่
ท้ายสุดท้าย โอ้โหรู้อยู่
สุดท้าย
โ
แล้วเนี่ย
อื
ห
ม
ตัวแทนหนึ่งเดียว
ของประเทศไทย
อันนี้อ่ะ
ถ้าไม่ให้อวยจะเป็นยังไงอ่ะคือเราก็ต้องเอสเลย
มัน ไม่ไม่ใช่อันนี้แค่อันนี้อันนี้แข่งเข้าไปมีคนไทยคนหนึ่งอันนี้คนไทยครึ่งทีม คือ มึงมึงเลือกดิมึงไม่อยากเลือกให้กูเลือกแม่ง
คือตอนแรกอ่ะ
ใต้นี้ไปได้ปะ ไอ้เหี้ย
คือเอาตอน ตอนนี้เรามีกี่ทีมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังอะไหนสิบนี่
สิบเอ็ดทีม
สิบเอ็ดบลีดเข้า
ไม่นี่อี
อ๋อ
มาไง
เต้อยู่ตรงนี้ไง
อ๋อ
อ่าอันนี้คือก็รายการทำมาเพื่อความสนุกสนานนะครับผมอย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียส
ผมว่าประมาณ
แล้วก็ไป
B ว่ะจริง
B นะกล้าให้ B
เออ
B B B
อ่าอ่า อ่าบีบี ก็ให้บีไปอยู่ข้างล่างอ่ะ
เอ้ย
กูว่าดูจากผลงาน ว่ามามืดแล้วกันมามืดอ่ะมา
นี่ไหมนี่ไหม
อ่ามามืดมามืดมามืด
มืด ถ้าเกิดแบบว่า
เดาอะไรไม่ได้เลย
เออเดาอะไรไม่ได้เลย จริงเดาอะไรไม่ได้เลย
มันจะแย่มันก็แย่ไปเลยเพราะแม่งเป็นม้ามืดไปเลย
อืม
แต่ตอนมันเก่งมันก็เก่งเลยนะที่มันเจอใครนะตอนนั้นนะที่ไอ้นั่นไอ้นั่นยิงเยอะๆ
โกนอนะ
เออ
เจอซีเคทไงเหี้ย
มาเออมา
แมปแรกน่ะ
เอ้าชนะซีเคทจำได้ละแล้วทำไมอยู่นี่อ่ะ
ไม่แต่คือตอนหลังซีเคทมันกลับไปตบยู่เลยทั้งสองที่เจอกันนะใช่
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ยงั้น อี เหี้ยแหละ ก็ประมาณนี้จะอยู่ม้ามืดครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ครับสำหรับ
อ่า อ่ามาเมื่อ
วี ซี ที Pacific
อ่า
ที่กำลังจะเริ่มขึ้นวันที่หกเมษายนนะครับ
โอเค วันที่หกเมษายนนี่เริ่มแล้วเหรอ
ประมาณ
ใช่
เร็วมากอ่ะ
เร็วจังวะ
ใกล้ละใกล้ละ
พวกมันเร็วมากเลยนะ
ใช่
ประมาณนี้ครับผมก็เป็น tier list ของพวกเราที่เราจัดกันอาจจะ ไม่ตรงบ้างขำๆอะไรประมาณนี้เนาะ
อืมอืม อืม
เออ ก็ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาข้างล่างครับก็
อืม
อยากให้ทุกคนลองจัดมาดูบ้างว่าจะตรงกันไหมหรือเป็นยังไงก็ขอบคุณมากครับ
ครับผม
พวกเราลาไป
ขอบคุณครับ
ครับ
ก่อนครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะวันที่หกเมษายนเริ่มแล้ว เจอกัน